ครับผมบังเอิญผ่านมา เขาปลูกครับผมมีปลูกไอ้ งาครับผมงาขาว งาขาวงาดำนี่แหละครับผมไม่รู้เป็นงาอะไรแต่ดอกมันสีขาวนะครับ แล้วข้างๆมาเป็นถั่วลิสงครับผมนี่ถั่วลิสง ดินแดงแบบนี้เลยครับผมดินแดงแบบนี้เลย ถั่วลิสงชอบดินแดงแบบนี้ โอ้เขียวเต็มหมดเลยครับถั่วลิสง ถั่วลิสงกับไอ้ งา ขาวงาดำนี่แหละครับผม เขาจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนปลูกอยู่ด้วยครับผม หลังจากปลูกถั่วลิสงเสร็จแล้วเขาจะปลูกไอ้มันเทศต่อ ครับผม ช่วงนี้ฤดูถั่วลิสงครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็จะเอาอาหารมาให้เจ้าดำ ดำ สวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อน โอ้สอก่อน ฮะโอ้สอก่อน เดี๋ยวดิสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีเป็นป่ะ นอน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  หิวข้าวดิ เดี๋ยวกระดูกมาให้พอดีเอามีกระดูกไก่ครับผม กระดูกไก่เอามาให้เจ้าดำกิน โอ้ยกระดูกไก่กระดูกไก่ กินลมๆนี่เร็ว เดี๋ยวกันนะใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ก็มีนะฮะเขาจะมีคนเอาอาหารมาให้ มีกล่องข้าวเห็นไหมมีกล่องข้าวอยู่เขาก็อาหารมาให้เจ้ากิน เอา โอ้ยต้องกินกระดูกไก่วันนี้ ค่อยๆกินอย่ารีบนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเก็บ ในสวนครับผมก็มี ดอกอัญชันครับ ให้ดอกอัญชันออกเยอะเลย ดอกอัญชัน โอ้ยอดมะขามเสียดายยอดมะขามแก่แล้วครับผม เก็บผักหวานด้วยผักหวานบ้านก็มีครับผมจะเก็บผักหวานบ้านด้วย โอ้ครับผม ดอกอัญชันเยอะเลยครับนี่เก็บดอกอัญชัน ทำน้ำหวาน ใส่ หุงข้าวก็ได้ครับผมนี่โอ้ปลูกก็หลายปีแล้วครับ ดอกสวยด้วยดอก อัญชันโอ้สวย สวยมากเลย โอเคนะครับผมคลิปนี้ ไทยออนทัวร์ มาให้อาหารเจ้าดำ แล้วก็เก็บดอกอัญชันครับผมนี่ โอ้ดอกอัญชันสวย สีม่ มีหลายต้นครับผมต้นใหญ่เลย ปลูกไว้นานดูต้น ลำต้นมันใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับผมนี่อันนี้ต้นนี้ก็อันนี้ต้นใน แกงสนอไม้ครับผม ที่แกงสนอไม้ ย่านางต้นย่านาง ยังมีอยู่ครับผม เห็นไหมครับธงไทยออนทัวร์วันนี้ก็ มาแค่นี้ มาจบคลิปที่นี้นะผม มันจะมีกะเพรายักษ์ด้วย โอเคนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายโอ้ผักหวานครับผมเมื่อกี้ได้เยอะเลย ผักหวานได้เป็นกำมันใหญ่เลย นะครับผม หวาน เอ้ยเดี๋ยวถึงบ้านแล้วค่อย ไปเด็ดอีกทีนึง เห็นนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายดำเอ้ยบ๊ายบายเร็ว ดำ โอ้ย โอ้ย อ่ะไปไหนละ นี่นะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย โอ้ต้นกระถินสูงเลย